นี่คือสมุนไพรดีปลีนะครับ ดีปลีนะฮะลูกเขาเนี่ยนะฮะเราเรียกว่าเป็นดอกดีปลีนะครับ ดีปลีนะฮะสรรพคุณที่ใช้ทางยานะครับ ก็จะนำนะฮะ หลายสูตรนะฮะมีสูตรแก้ ทะลวงหลอดเลือดด้วยนะแต่ว่าที่ได้ผลดีที่สุดที่ หมอพื้นบ้านใช้นะคือ แก้ไอนะครับ ดีปลีสดนะฮะคุณเอาดีปลีสดมานี่ฮะลูกหนึ่งฮะ ก็จิ้มเกลือนะเคี้ยวเลยฮะ เคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปนะ ไอเรื้อรังนะฮะไอ มีเสมหะหรือไอแห้งได้หมดเลยนะครับนะ เป็นสูตรแก้ไอดีมากนะครับ ก็ จริงๆข้อมูลก็รู้กันเยอะนะว่าดีปลีแก้ได้หลายอย่างแต่ว่า เรื่องการไอนะครับอาจจะยังไม่มีใครรู้ก็ถือว่าได้รู้วันนี้นะครับ ฝากไว้ฮะดีปลีนี่คือพุ่มของเขานะฮะ ทั้งหมดเป็นเถาเนี่ยคือเถาดีปลีทั้งหมดเลย นี่ฮะ สุดยอดมากครับสรรพคุณดีปลีนะฮะ ลูกสุกสีแดงแบบนี้ฮะลูกไม่สุกก็สีเขียวฝากไว้ครับ